ยู เอส เอส William D. Porter เรือพิฆาตสหรัฐที่ดวงซวยที่สุดในโลก วิลเลียม ดี พอร์เตอร์ หรือวิลลี่ดี ถูกกองทัพเรือสหรัฐสร้างขึ้นในวันที่ เจ็ด พฤษภาคม ปี พันเก้าร้อยสี่สิบสอง และเข้าประจำการในปี พันเก้าร้อยสี่สิบสาม ในช่วงสงครามโลกครั้งที่ สอง วิลลี่ดี เป็นที่รู้จักในฐานะเรือที่โชคร้ายที่สุด จากการเกิดอุบัติเหตุหลายครั้ง โดยเหตุการณ์ที่โด่งดังที่สุดของวิลลี่ดี คือการยิงตอร์ปิโดใส่เรือประจันบานไอโอวาที่มีประธานาธิบดีรูสเวลต์โดยสารไปด้วย โดยไม่ได้ตั้งใจ โชคยังดีที่ไอโอวาสามารถหลบได้ทันการ แต่พวกเขาคิดว่านี่เป็นการลอบสังหาร จึงได้สั่งให้ปืนใหญ่ของไอโอวาจ่อวิลลี่ดีเอาไว้ และเกือบจะโดนไอโอวาเป่าจมลงทะเล ในเวลาต่อมา ความซวยของวิลลี่ดียังไม่จบแค่นี้ เรือลำนี้ยังบังเอิญยิงเครื่องบินของสหรัฐตกระหว่างการฝึกซ้อม ยิงใส่เรือรบของอังกฤษ และยังมีเหตุการณ์ทิ้งระเบิดน้ำลึกใส่เรือสหรัฐอีกลำด้วย